ASEAN Beyond 2015 ชีวิตหลัง 2015 สู่อนาคตประเทศอาเซียน วิเคราะห์ความเปลี่ยนแปลงของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน การใช้ชีวิตประจำวัน การค้า การลงทุน และการศึกษา การเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้าน ประชาคมอาเซียนกำลังเชื่อมโยงกันทั้ง 10 ประเทศ ทำให้การเดินทางนั้นเสรีมากยิ่งขึ้น เส้นพรมแดนที่เคยเป็นเส้นกั้นระหว่างประเทศ จะไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไป เมื่อก่อนตอนที่ชาวอีสานต้องการไปเที่ยวทะเล จะต้องไปที่ระยองหรือไม่ก็พัทยา ซึ่งอยู่ห่างราว 800 กิโลเมตร การเดินทางลงภาคใต้เป็นการเดินทางที่ยากลำบาก
ท่าเรือเชียงของ จังหวัดเชียงราย จากดินแดนสงบเงียบริมน้ำโขงกำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดด หลังจากถูกให้เป็นศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้า การเดินทางของเงินสินค้า และผู้คนทำให้ทั้งรีสอร์ท โรงแรมกำลังตามมา ปีที่แล้วอำเภอเชียงของมีการโอนขายที่ดินอำเภอเชียงของเกือบ 7,000 แปลง มูลค่ากว่า 60,000 ล้านบาท กาญจนบุรี บ้านพุน้ำร้อน ที่นี่อยู่ห่างจากเมืองถวาย ประเทศพม่า ที่ตั้งท่าเรือน้ำลึกแห่งใหม่ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของอาเซียน หมู่บ้านชายขอบอันแสนกันดารจะเปลี่ยนเป็นเมืองหน้าด่านที่เร่งให้เกิดการพัฒนาทั้งระบบสาธารณูปโภคและถนนหนทางที่กว้างขวางเพื่อเชื่อมโยงระหว่างไทยกับพม่า อนาคตกาญจนบุรีจะเติบโตเป็นเมืองต้นแบบทางด้านอุตสาหกรรมชายแดนโลจิสติกส์ การขนส่งสินค้าข้ามแดน ไม่เฉพาะเชียงรายหรือกาญจนบุรี แต่ความเปลี่ยนแปลงจากประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนี้จะเกิดขึ้นกับคนไทยหลายพื้นที่ทั้งมุกดาหาร นครพนม ตาก หรือแม้แต่นราธิวาส
ยุสรี สะมะแอ เป็นครั้งแรกที่ยุสรี สะมะแอ เป็นเด็กหนุ่มจากอำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส ได้สัมผัสกับประเทศบรูไนดารุสสลาม ยุสรีบอกว่า หากลบเส้น 8 เขตแดนระหว่างประเทศออกในหมู่บ้านชาวประมงที่นี่ไม่แตกต่างกับหมู่บ้านชาวเลปักษ์ใต้ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาหรือการแต่งกาย หรืออาหารการกิน แต่ที่แตกต่างกันชาวบรูไนส่วนใหญ่พูดภาษาอังกฤษเก่งกว่าคนไทยมาก จึงเป็นโอกาสที่ยุสรีได้ฝึกฝนทางภาษาอังกฤษของตัวเอง
ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนมีเป้าหมายสูงสุดคือการรวมพลังกันเพื่อการค้าและการลงทุน ทั้ง 10 ประเทศกำลังร่วมมือกันเพื่อส่งเสริมธุรกิจกันเพื่อลดอุปสรรคระหว่างด้วยกัน
คนที่เดินทางต่างชาติจะมาเป็นครอบครัวไม่ใช่แค่วัยรุ่น มีการทดลองใช้ภาษาต่างประเทศที่หลากหลาย เช่น ภาษาอังกฤษ เยอรมัน จีน การทำธุรกิจข้ามพรมแดน มีเสรีภาพมากยิ่งขึ้น
รูปแบบการซื้อขายหลักทรัพย์นะครับ มีอยู่ 2 ประเภทด้วยกันคือ 1 รูปแบบการซื้อขายหลักทรัพย์ในปัจจุบัน 2 รูปแบบการซื้อขายหลักทรัพย์ผ่านอาเซียนลิงก์ Stock Exchange นะครับ คือกระดานหุ้นอาเซียน เปิดตัวเริ่มต้นซื้อขายแล้วใน 3 ประเทศก็คือ 1 ประเทศไทย ประเทศมาเลเซีย และประเทศสิงคโปร์ ช่วงกลางเดือนตุลาปีพุทธศักราช 2555 ตลาดหลักทรัพย์ไทยที่มีการซื้อขายเป็นลำดับที่ 28 ของโลก แต่เมื่อรวมเป็นกระดานหุ้นแล้วของอาเซียนจะมีขนาดใหญ่เป็นลำดับ 8 ของโลก สามารถทำให้นักลงทุนเนี่ยมองเห็นตลาดหลักทรัพย์ไทยได้ง่ายขึ้นครับ ประโยชน์จากการรับชมนะครับ 1 คือทำให้การใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ยง่ายยิ่งขึ้นนะครับ 2 มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ให้คุ้มค่าและสะดวกต่อการเดินทางนะครับ 3 ได้เรียนรู้เกี่ยวกับกลุ่มประเทศอาเซียนทั้ง 10 ประเทศ 4 ได้ไปศึกษาดูงานที่ต่างประเทศนะครับ 5 จังหวัดในประเทศไทยเนี่ยได้รับการพัฒนา 6 มีเสรีภาพในการเดินทาง 7 ทำให้การค้าขายหรือการนำสินค้าเข้ามาเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้น 8 ได้รู้ว่าแต่ละประเทศเนี่ยในกลุ่มอาเซียนมีการศึกษาที่ดี 9 นักศึกษาจากประเทศบรูไนดารุสลามเนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนเพื่อไปยังมหาวิทยาลัยบูรพาในประเทศไทยได้ 10 นะครับทำให้รู้ว่าวิธีซื้อขายหุ้นเนี่ยง่ายยิ่งขึ้นด้วยครับ
ไอผมอะ
กลุ่มของผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ